ก็สวัสดีนะคะ วันนี้อยู่กับเจจินรถไถทองคำ V2 นะคะ วันนี้จะพามาดูร้านวุฒนะคะ
แต่ฉันก็ยังไม่ได้โทรไปบอก
นี่นะคะ ยังมีนกนะคะ ร้านวุฒนะคะ
เนี่ยมีคนนี้ตัวนึงแล้วเนี่ย
ใครตามหานกนะคะ มาตามที่ร้านวุฒได้นะคะ
ยังเหลือสองตัว
อ๋อเจ๊บอกว่าเหลือ2ตัวนะคะ เขาจองไว้แล้วก็มีนะคะ
ที่เหลือหรอ
ตอนนี้ราคาเป็นยังไงเจ๊
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เอ วันนี้เป็นวันของพี่เอนะคะ
ตอนนี้ 30,000
ผมจะเหมาโซนนี้เลย
<laughs> พี่เอจะเหมานะคะ
เนี่ยบางคนใหญ่
พี่เอจะมาเอาบางนานะคะ
375
375อ๋อขึ้นมานิดนึง
อ๋อเจ๊ขาย 375
รุ่นนี้บางโคนใหญ่
ครับอันนี้เป็นบางคนใหญ่แล้ว
นะคะ
แล้วเจ๊ทำไมไม่ใส่วง30เข้ามา
อันนี้
วง30
เจ๊ร้านเจ๊เจ้าของร้านวุฒินะคะ
ก็เขาไม่ค่อยมีอ่ะ
เนี่ยเจ๊จริง
เอาวง30อ่ะ
คนน่ะเขาอยากได้วง30วง30ไป5นะเยอะ
อืม
วง28ไป5นะมันเขาไม่ค่อยเน้นเขาไม่ค่อยเล่นกัน
ทำไมอ่ะ
มันเตี้ยเวลาติดโหลมันหับปู
เฮ้ยแต่มันใกล้นั่นนะ
ไม่เจ๊
มันก็ช่วงบางคนมันก็ติด
ไอเนี้ยไม่เกี่ยวเลยเจ๊มันอยู่ที่ล้อนี่พอเวลาลงโหลปุ๊บอกตรงเนี้ย
ครับ
มันค้ำดิน ถามผมดิ
คนใช้งานจริงนะคะ
ขับจนวงแตกขาตีกเลย
คนใช้งานจริงแนะนำนะ
ยังไม่มาเลยอะไรก็มันมีของยังบอกปวดหัว
เดี๋ยวเราไงอ่ะ
อ๋อเจ๊ว่าไม่มีของนะคะ
เพราะว่ามี
บนรถครับ
คนจะสั่งเครื่องมือแถวบ้านผม
ฉันจองไปแล้วแต่ยังไม่ได้มา
ฮิโนต้านะคะ ของพี่เออยู่ไหน อยู่บนรถเหรอ
อยู่บนรถทำไมลง
เอมาจากอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
มาจากบางนา
พี่เอมาเอาบางนานะคะ
บางนาตัวใหม่ล่าสุดโรงงาน
ล่าสุดเลยยังไม่ลงจากรถ
ยังอุ่นๆอยู่เลย
<laughs> ยังอุ่นๆ
ไปยกลงมาแต่ผม
พี่มาแล้วพี่มาเอาคงนก
อ๋อ นี่เขามาเอานกนะคะ
ยกล้อดูด้วยบางนา
นี่นะคะ ของพี่เอยังอยู่บนรถอยู่เลยนะคะ ของยังไม่ได้ลงจากรถนะคะ
โน่นเต็มรถเลย
มาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ
ยังร้อนๆอยู่เมื่อคืนนี้ตากแดดอยู่
<laughs> นี่พี่เขามาเอานกนะคะ
ของลูกชายเก็บไว้
<laughs> เสสันก็จะถามซื้อเขาหมดทุกอย่าง
นี่ไอ้อ้วนนกเขา
ปล่อยเครื่องเอาไปตามไปที่ไหนแค่นั้น
อันนี้ปล่อยเขาดาว
เขาเอานก ตัวหนึ่งนะคะ
ขอซื้อกิโลไม่ขาย
ช่วยจับด้ามหน่อย
ช่วยหน่อย สมศรีช่วยหน่อย
แต่ตอนนี้
สีอะไร เขียวเหนียวซับ
สีเขียวแนวซับนะคะ
เพราะว่า
ไป ช่วยดันหน่อย ช่วยดันหน่อย
ใส่กระบงแล้วทรงพลังครับพี่สีเหลือง
ก็ ไปแล้วนะคะเท่ากับว่าเหลืออยู่2ตัวนะคะตอนนี้141เหลืออยู่2ตัวนะคะ ร้านวุฒินะคะ ก็ไปแล้วนะคะนี่ไปไหนนะ
ไม่รู้อ่ะ ถามใจมั่งไม่ใจมั่ง พี่อยู่ไหนเนี่ย กำแพงเพชรครับ
อ๋อกำแพงเพชรนะคะ
แต่กำแพงไม่มีอ่ะ กำแพงก็จะอีกราคานึง อ๋อคนละ
อ๋ออีกราคาหนึ่งอ๋อก็พูดถึงก็ไม่ไกลนะคะก็ใกล้ๆอ๋อ
เลยมาถึงนี่เลยมีน้องชาย ดู YouTube ดู YouTube ช่องไหนครับเนี่ย ก็ ไม่ได้ถามน้องชายเหมือนกันน้องชายอยากได้ไงช่องพี่สันสายทำมาหากินแน่เลย
อ๋อน้องชายบอกอ๋อ <laughs> นี่นะคะเขาดู YouTube มานะคะเพราะว่าถ้าร้านวุฒก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะคะ
พี่สุคุณบอก
ตอนนี้เหลืออยู่2ตัวนะคะนกนะคะ
เจอตัวจริงแล้วนี่แหละผมได้ออก
<laughs> ไปกำแพงนะคะ
ช่องพี่เอทำมาหากิน เอ้ย
ติดครับตรงข้ามกับธกสพิจิตรนะครับ
นี่นะคะก็
ยังมี
บางนามาแล้วนะคะของพี่เอนะคะ
นกเหลืออยู่
ของยังไม่ได้ลงจากรถเลยนะคะ
ตัวเอง
ตัว
แล้วก็
นี่เขาสั่งไว้อ๋อนกใหญ่เขาสั่งไว้นะคะ
วันนี้พี่สันมาเช็คของ
กำลังจะช่วยกันเอาลงนะคะ
มา
เอาไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้นี่เดี๋ยวออกกล้องหนูก็ได้
สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามช่องเจจินรถไถทองคำV2ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ เจเมย์สายเสมอ
อ๋อ ใช่นะคะพอมี
เช้าๆไม่ทำอะไรเลยตื่นสาย ขอเมียตัวเองออกคลิปด้วย
เพราะว่าสีเขียวตัวใหม่
ของผม
อันนี้ตัวเก่าเหรอ
โอ้โหเป็นไงตามหาของหนักเป็นไง
ตามหาห้องน้ำกันหน้าถามเลย ต้องยกของ
เขาไปถ่ายคลิปอะไรก็ไม่รู้
ใครอ่ะ
ที่นั่นแหละที่ว่าขายไอ้ตัวใหม่เนี่ยเขา
พี่เห็นคนถ่ายไหม
ไม่เห็น
เนี่ย
<laughs> นี่นะคะตัวเป็นๆนะคะ <laughs> อย่าหลุดนะหลุดนี่ช็อตเด็ดเลยนะ <laughs> ก็สองช่องนะคะมาช่วยกันนะคะ
ให้ถามนะว่าเสียงแบบไหนอะ
<laughs> นี่นะคะนี่นะคะเขาแปะชื่อมาด้วยนะคะ VIP นะคะ แปะชื่อมาทุกอย่างนะคะมีกระทั่งล้อเหล็กนะคะ
สุดยอด
<laughs> ล้อเหล็กก็มีชื่อนะคะ นั่นนะคะแปะชื่อมานะคะล้อเหล็ก
ของคุณเอพิเศษก็เขาเล่นเหรอ
<laughs>
โอ้โหคุณเอมาอีกแล้ว
บางคนก็ยังแปะชื่อนะคะโอ้ แสดงว่าเขา
เจ๊ผมเกิดมาทั้งชีวิตเพิ่งมีคนเรียกคุณเอเนี่ย เนี่ยเอาแกล้งคุย
อ้าวแล้วอันนู้นนะคู่มันอยู่ไหนอะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ <laughs> นี่นะคะคู่กันนะคะ
เปิดซิมเลยใช่ไหม
โอ้สีเหลืองไม่ได้เหรอ
ตัวใหม่นะครับ
นี่นะคะนี่ก็ของคุณเอนะคะ
ทำไม
ยำนาเกียร์สอง
ใช่
ถ้าเป็นตัวเก่าก็สีแดงนะครับนี่นะ
อันนี้
ตัวนี้จะ
พี่เอเขาก็เอาตัวใหม่นะคะยำนาเกียร์สองนะ พี่เอนะคะพี่เอก็มองหาแต่ป้ายชื่อนะคะ
ของเราพิเศษไง
<laughs>
ซื้อนะครับ
สับ
ตัวนี่ไงเนี่ยหลง
เอาพี่นะ
นั่นของพี่เขียนชื่อ
คุณเอ
ขอบคุณโรงงานมากเลยนะครับผม
อันนี้คุณอะไรเนี่ยไม่มีคุณ
คุณเอกันเนี่ย
อ้าวล้อมีอันเดียวอยู่เลย <laughs> ระวังได้ล้อไปอันเดียวนะ
นี่แหละ
นี่นะคะ
นี่เลยป่ะ
อ๋อเสียสันอยากลองนะคะนี่เกาะตัวนี้ตี้ นี่นะคะ
เด็กฝึกงานเนี่ยคนนี้แหละ
อ๋อนี่ค่ะเด็กฝึกงานนะคะ
ทำไมพ่อตาเราออกจากทีมแล้วใช่ไหม
โดนพ่อตาไล่ออกแล้ว
<laughs>
มาทำงานอยู่ร้านวุฒิว่าเอ๊ะมีคนพอดี
แหม เห็นเขาเล่นนะคะอยากเล่นตามนะคะ
ได้อยากได้ตัวนี้
<laughs>
อยากได้รถเข็นไม่ได้อยากได้อะไรนะ อยากได้รถเข็นเนาะ เอาระวางปั๊บไหนวางซิ
วางปุ๊บแล้วก็อันนั้นออก
สอยออกสอยออก
ถอนออก
โอ้ใช้อย่างดีอ่ะพี่
แจ่มเลย
น่าจะไปเกาะสปริงสักหน่อยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ของคุณเอ
โอ้แม่ไม่มาเลย
<laughs>
เดี๋ยว
ล็อกไว้แล้วใช่ไหม เสียดายนะมันย้อนแสงนิดนึง นี่นะคะอันนี้ของพี่เอนะคะ เจ้าของอันนั้นเองเลยนะคะ เข็นเองมาเข็นเองด้วย
เจสัน
รถ
วันนี้เผาใหญ่อ่ะ วันนี้เผาใหญ่นะครับ คุณเอครับ
เอาหลบหน่อยตีเดี๋ยวก็ไปติดอยู่ตรงนั้นนะมาตรงนี้นี่
ครบแล้วตัวเดียวตัวเดียว ที่เขาแปะชื่อมากลัวแบบว่า ปนกันนะครับเพราะว่าจะมี
พอ
ตอนที่เรารับประกันนะครับ
โอ้ชอบใจใหญ่เลยนะคะอยู่ไหมอยู่ร้านนี่แหละ
ชอบจริงอะรถเข็นเนี่ยพี่เอ โอ้ เราจะเอาไปเกาะสปริงหน่อย ยักษ์แคม
ยักษ์
ก็ บางนานะคะของร้านเจที่มาลงวันนี้นะคะตัวใหม่มี2ตัวนะคะแล้วก็ มี ยำนาเกียร์1อีก5ตัวนะคะ แต่ว่านกเจ2ตัวนะคะ นกหมดนะคะเมื่อกี้นี่มี3เข้ามาไป1นะคะ ก็รถเข็นนะคะไม่ยอมวางเลยนะคะ <laughs> กลัวเขาเอาไปเข็นนะคะ เลี้ยงให้พร้อมนะคะ ให้คนอื่นเขามั่งก็ได้รถเข็นน่ะโอ้โห <laughs> เขามีโฟมรองอยู่นะคะ
ห่วงตีนแกอย่างเดียวเลย เจ๊มีคนบ่น
ดู รถก็ยังไม่ยอมวางคืนให้ลุงนะคะ
อีสาน ได้เลย300 บาท
<laughs> แหมชอบนะคะ ก็นี่นะคะได้ครบหมดแล้วนะคะของพี่เอนะคะ ก็เขาแปะชื่อมาให้อย่างดีนะคะทุกอันนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น ยำนาเกียร์1นะคะ5ตัวนะคะแล้วก็เกียร์2 2ตัวนะคะ
สวย ใช่ไหมลูกพี่
<laughs>
อันนี้ห้ามจับ
นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้เขาก็จะไปส่งอีกร้านนึงนะคะ
ตามประกอบเองเจ๊จะขายที่ร้านเท่าไหร่ บางนาไอตัวสองเกียร์เนี่ยเจ๊ขายเท่าไหร่
บางนา บางนาตัวใหม่
นี่นะคะตัวใหม่นะคะ
ครับตัวใหม่
มีบางโคน
มีบางคน
คิด34,000
อ๋อเจ๊คิด34,000 นะคะ
34,000นะครับ แล้วไอ้ตัวสีแดงล่ะ
34,000 ถ้วนนะคะ
ตัวสีแดง
ครับผม
ก็อยู่27,000
อ๋อ 27,000นะคะ
27,000นะครับ แล้ว
ตัว ยำนางเกียร์ 1นะคะ
เดี๋ยวถามนี่ให้หน่อยเผื่อผมมีคนสนใจ นก
นกนะคะ
นกรุ่นใหม่บางโคนใหญ่
30,000 บางคนอยากนะ
37,500
อ๋อ 37,500นะคะนกรุ่นใหม่นะคะ
37,500นะครับผม
บางโคนใหญ่นะคะ
ก็เหลือแค่นี้แหละก็จะหมดแล้วแหละ
ใช่นะคะเหลือ2ตัวนะคะนก
เจ๊เราเลยเจ๊
นี่แค่สยามนี่นะ
เราเลยคำถามแน่นอน
สยามไป
นี่สยามนะคะ
4 นิ้ว เท่าไหร่เนี่ย 33,800
อ๋อ 33,800 นะคะ
338สภาพนี้เลย
ใหม่เนี่ยตัวพัดเอ็กเนี่ยตัวใหม่ล่าสุด
อ๋อไม่มีบางโคนครับ
อ๋อนี่ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ33,800นะคะ
33,800
นะคะ
แล้วพี่สารเอานี่ดีไหมเนี่ย
ของเจ
อยาก
พี่สารไปลองสยามบ้าง
ราคาเราอีก
นี่นะคะต้องมาด้วยก็เพราะอย่างนี้นี่นะคะเห็นอะไรก็ไม่ได้นะคะจะเอาอย่างเดียวนะคะต้องมาด้วยนะคะ เดี๋ยวก็แอบอีกนะคะ อันนี้นะคะได้เวลาเก็บรถตัวเองนะคะ ดันถอยหลังไปอีกนิดนึงถอยหลังไปอีกนิดนึง นั่นแหละ
เข้างามเนี่ย
กดไปกดไป
นั่นแหละ เด็กใหม่เสียสันบอกเด็กใหม่นะคะ
ต้องให้ผมสอน แง่
มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวสปริงแล้วนะ รถเข็นนะไม่ใช่รถไถนะครับ
ออกนะ
โอ้พี่เอแข็งแรงมาก
น่ากระดาษมันลองอ่ะ
เร็วมาก
ลูกพี่ไปหากระดาษมาเลย
เดี๋ยวสีถอกไปได้ไปได้ไปได้
รักษาทั้งชีวิต
อ่ะ
นี่จะเครื่องจัดเลยเนี่ยจะเป็นไรไปเนี่ย
ไม่ได้ติด
ปิดไม่ได้ไม่ต้องปิด
ไม่ต้องปิด
เราเชือกมัดเอา
ปิกไม่ปิกแล้วเอาด้ามเกมไปยังไงแล้วปิกได้ปิกไปดิ
ปิดได้นะ ยกหัวขึ้นหน่อยดิ ยกหัวขึ้นหน่อยแล้วก็ปิดได้เลย
เอายกหัวดิเอา
อ้าวปิด ปิด
โอ้
เออ ต้องให้สอนเนี่ย
ไม่เชื่อได้ไงแล้วอาบน้ำร้อนมาก่อนตั้งหลายปี
วันนี้มันจะไม่ได้ปีก่อน
อะไรอีก
แต่ยังไม่หมดนะคะ
หา
หางเอาไว้ไหนทีนี้
หางสลิมอ่ะ
หางไว้ไว้ซอกนู้น
เดี๋ยวเยอะไปนี่
โอ้โหใหญ่นะ
ใช่ไหม
บ้านหาเอี้ยม
ฮึบ
สี
ไม่สีไม่สีไม่สี
เรียบร้อยเลย สีทอง
สีถอกปะเนี่ย ผมบอกให้ระวัง
เอายกไปตะแคงตะแคง ลองไหม
โอ้พี่สันจะได้เคมใหม่แล้วนะเนี่ย
ลอง เฮ้ย ลุกหน่อยกัน
<laughs> สีนะคะสีทอง
เอาปืนมา ปืนหัวกระสุนก็แปะปุ๊บไว้
เป็นอะไรล่ะโดนเข้าไปเลยเนี่ย
เป็นสีเลย
ลายมันนะ สีเหล็กเลยอ่ะ นิดเดียว
อะไรอีก
เนี่ย
นั่นน่ะ
บางคน
หลังเก่า
ใส่ข้างใน ใส่แคบนั่น
หลังเก่าไปได้หมดแล้ว
บอกไปเรียกเชือกมัดไป
ก็ลมดีจังเลย
บางโคนนะครับ
ก็ลมดีจังเลยอะ
โดนเขาอีกนะ
เออ
เออ
งุ้มไปเลย
หัวดีวางเลย
ก็ลมดีจังเลยอะ
หัวแหลมหัวหมาเลยอ่ะ
<laughs>
พี่สันขอมัดหน่อย
เขา คุยเล่นกันนะคะ
เฮ้ย ลืมได้เลยนะ
<laughs>
หลายบาท
ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
แค่นี้ก็หากินได้
เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นชิ้นเป็นตอนนะ
ก็โอเคนะคะเดี๋ยว พี่เอกลับไปประกอบอีกทีนึงนะคะ ก็ วิดีโอชุดนี้นะคะก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะ
เทปอะไรแจก
สวัสดีค่ะ